Nissan March ปี 2019 เครื่อง 1.2 ราคาเพียง 219,000 บาท ด้านหน้าเขานะมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะคะ โลโก้เขาเนี่ยตัดด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้เลยเนาะ แม็กคันนี้นะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะ แถมยางยังใหม่ๆอีกด้วย ตรงนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเนาะ มาพร้อมกับกันสาดตรงนี้เลย ด้านหลังนะคะ ที่เก็บของนะคะกว้างมากๆ คันนี้นะคะ ยางอะไหล่อยู่เพียบพร้อมนะคะ ลูกค้า แถมยังราคาถูกนะคะ แล้วก็รถเนี่ยเหมาะสำหรับนะคะ นักศึกษาจบใหม่นะ งบน้อยอยากผ่อนประหยัดประหยัด คันนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าเดี๋ยวแซนจะพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ของคันนี้ตื้อๆด้านในนะคะเป็นสีดำนะคะดำทางด้านนอกด้านในเลยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ สามารถใส่ CD ไปด้วยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าทุกคนเป็นเบาะผ้านะคะ ดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวแซนพาไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะกว้างมากๆ ดูจากแซนนั่งเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปขับคนเดียวนักศึกษานะคะ ต้องการขนของนะคะทำวิจัยขนของนะคะ คันนี้นะคะขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะทำให้ดูเลย ลูกค้าดูสิคะมันพับเบาะได้เลยเดี๋ยวแซนพับให้ดู นี่ค่ะ คันนี้นะคะกว้างมากประหยัดมาก ใครที่หารถราคาประหยัดนะคะรถกระทัดรัดนะคะ เอาไว้ใช้นะคะ ช่วงเรียนหนังสือหรือว่าลูกค้าอยากขับไปตลาดนะคะ คันนี้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ เพียงออกรถคันนี้กับแซนนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 0% 1 ปีนะคะ ลูกค้าแถมได้รับของแถมอีกมากมายนะคะ ขัดสีเคลือบแก้วพ่นกันสนิมเต็มเลยนะคะ ลูกค้าของแถมของเรา สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อแซนมาได้เลย 062-787-8777 นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ากฤษฎากู๊ดค่ะ 083-222-2203 สวัสดีค่ะ